แล้วอย่างในส่วนของเราเราวางแผนยังไงบ้างหลังจากที่แบบว่ามีคนมาเป็นบัตรหน้าที่แทนเราเราจะต้องเตรียมยังไง
อืมแอนนาสำหรับแอนนาแอนนามีเส้นทางอีกหลากหลายเส้นทางที่อยากลองค่ะในชีวิตนี้รู้สึกโอ้โหโชคดีมากเลยกับการได้มงกุฎนี้มาค่ะแล้วก็อยากจะทำงานทั้งให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นรวมถึงได้ช่วยเหลือหลายๆคนด้วยอย่างงานวันนี้เหมือนกันที่ได้ร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่แบบเออเราเราอยากทำชีวิตหนึ่งได้ทำก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมกับกิจกรรมนี้ค่ะ
หลายคนมองว่าครบหนึ่งปีเราสวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมรู้สึกยังไง
เราก็ต้องสวยขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ เรารู้จักคนหลายคนรู้จักหมอหลายเอาไม่ใช่ <laughs> รู้จักช่างแต่งหน้าหลายช่างแต่งหน้าเราก็ต้องลองแต่งหน้าบ้างบ้างก็อาจจะเปลี่ยนสไตล์ที่ทุกคนแบบเอออาจจะชอบมากขึ้นอืม
อันนี้คือพอใกล้จะครบสัญญาเราแล้วใช่ไหม
ใกล้ไหมเหลืออีกปีกว่าๆค่ะก็ก็ระยะเวลาเร็วเหมือนกันไม่ถึงสองปีใช่นะตอนนี้ใช่
เพราะปกติมันเซ็นสามปีใช่ไหม
ใช่ค่ะนับปีแอนนานะคะแต่ปีอื่นๆไม่มั่นใจ
ระวังแผนหลังจากแบบถ้าหมดสัญญาไปแล้วจะ
เออวางหลังหมดสัญญาใช่ไหมคะก็ยังทำงานอยู่ในวงการบันเทิงต่อค่ะแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอาจจะต่อปริญญาโทหรือว่าอาจจะไปสายอื่นเช่นธุรกิจเป็นต้นอย่างที่บอกชีวิตหนึ่งเกิดมาครั้งหนึ่งอยากใช้ให้คุ้มมากค่ะก็อาจจะไม่ได้หยุดแค่ในวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ
ยังไงต่อ
เพราะหลายคนอยากเห็นว่าถ้าเป็นนางงามก็ต้องมุ่งมาเป็นดาราต่อไปทำไมเราถึงไปโฟกัสเรื่องธุรกิจไปโฟกัสเรื่อง
อืม
เรียนบ้างอะไร
มันแล้วแต่ความฝันแล้วกันที่ที่จริงแอนนาไม่ได้โฟกัสว่า
มากกว่า
fix ว่าแบบจะต้องเรียนหรือว่าธุรกิจเท่านั้นอย่างที่บอกอะไรเข้ามาโอกาสไหนเข้ามาก็ทำให้เต็มที่หมดแล้วค่ะ
เหมือนตอนเหมือนตอนมงหลายคนบอกว่าเรามีกระแสมากแต่แบบพอเริ่มมาเรื่อยๆก็เหมือนหลายคนบอกว่ากระแสเราเริ่ม
อืม
drop ลงนี่เรามองยังไงบ้าง
มันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะมันในปีของเราในในช่วงที่เราแบบอ่าได้มงกุฎมาใช่ไหมคะมันเป็นแสงที่แบบเราจะต้องสว่างมากที่สุดอยู่แล้วหลังจากนั้นพอมีคนใหม่เข้ามาหรือมีกิจกรรมอื่นเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วว่าแบบอ่าความความเจิดจรัสมันอาจจะแบบไม่ได้เท่าตอนแรกละกันเพราะว่าคนที่ติดตามเขาอาจจะติดตามในเวทีนางงามแต่เราก็ไปทำงานส่วนอื่นที่ไม่ใช่เวทีนางงามเยอะแล้วค่ะคนก็อาจแบบเออไม่ค่อยได้เห็นบ้างในเวทีนางงามประมาณนั้น
อืมอย่างนี้แอนนาต้องวาง position เราอยู่ตรงไหนหมายถึง
ก็อย่างที่บอกว่าทุกโอกาสที่แอนนาได้รับเข้ามาก็ทำเต็มที่ค่ะไม่ได้ทิ้งโอไม่ได้ทิ้งในวงการนางงามไปหรือว่าไม่ได้ทิ้งทุกๆโอกาสที่ได้รับเข้ามาทำให้เต็มที่ถ้าสมมติว่าแบบเออคนที่ติดตามแอนนาคนที่แบบคอยเฝ้าดูแอนนาอยู่ก็จะรู้ว่าเออจริงๆแอนนาไม่ได้หายไปไหนเลยก็ยังยืนอยู่เคียงข้างแฟนคลับตลอดไปค่ะอืม
แต่แอนนาก็คือชอบทำ ซี เอส อาร์ เนอะงาน ซี เอส อาร์ งานสังคมอะไรเงี้ย
<laughs> มันอาจจะเป็นเพราะ story เราด้วยเนอะที่แบบเออกว่าจะถึงตรงนี้มันเป็นแบบเอาความพยายามความอดทนเป็นต้นประมาณนั้น ซี เอส อาร์ ก็เลยติดต่อเข้ามาเยอะค่ะก็ดีใจนะคะอย่างที่บอกเรามาถึงวงการนางงามแล้วเข้ามาประกวด Miss Universe Thailand โอเคมันก็ทำตามความฝันตัวเองแต่อีกอย่างหนึ่งก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยก็ถือว่ามันตอบโจทย์ทั้งแบบทำเพื่อตัวเองแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นอย่างที่ตั้งใจเสมอมา
แสดงว่าวันนี้ก็พิสูจน์แล้ว story ที่มันเกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงแล้วเราคือตัวจริงเรื่องจิตอาสา
อ่ามันก็ <laughs> แต่เรื่องจริงแล้วแต่อันนี้เป็นความความคล้องจองมากค่ะ ก็ทำเต็มที่ค่ะ อย่างที่บอกไม่ใช่แค่ ซี เอส อาร์ ทุกๆโอกาสทุกๆวงการหรือว่าทุกๆงานทำเต็มที่ค่ะ
พี่แอนขออนุญาตถามมันมีบางคอมเมนต์บอกว่าเออเรางานน้อยบ้างแต่จริงๆคืออยากถามตัวนะว่าจริงๆแล้วคือมันจะมี
อืม โอ
อะไรให้เรา
้ มันมีอะไรให้ทำเรื่อยๆค่ะแอนนาว่าการที่เราเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นงานที่แบบทุกคนจะต้องเห็นว่าเข้าออกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คือพอเป็นฟรีแลนซ์นะคะบางงานก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ก่อน
งานต่าง
คือสำหรับแอนนาแอนนาพอใจแล้วก็พึงพอใจ แต่งานที่เข้ามาก็รับเรื่อยๆนะคะนะตอนนี้ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยงานน้อยจังเลยค่ะสำหรับเราเราเราโอเค แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยค่ะ แต่ว่าแอนนาโอเคค่ะ ทุกอย่าง
ๆแต่จริงๆเธอมีอะไรที่มีที่ยังมี
สบายมาก
secret แบบละครละครอะไรอย่างงี้ก็ยัง
อ่ะคอยติดตามละกันใช่ค่ะคอยติดตาม
ต้องมีแน่นอน
<laughs>
เรานอยไหมที่แบบคนมองว่าเรางานน้อยหรืออะไร
ไม่น้อยค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราเอาโฟกัสของเราไปตรงไหนมากกว่า ถ้าเราโฟกัสที่ตัวเองทำงานทุกอย่างให้เต็มที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราเองหรอก ใครจะรู้วันนี้แอนนาตื่นเช้ามาก ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะวันนี้แค่แบบมางาน เก้าโมงกับ สิบโมงหรือเปล่า มันไม่ไม่มีใครรู้ว่า limit เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแอนนาทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตัวเรารู้ตัวเราดีที่สุดค่ะ
มีเห็นยาวๆแน่
ค่ะ
มีผลงานให้ยาวๆ
อ่ามีวัน ยาวๆค่ะ มีโอกาสมาถึงตรงนี้แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ